สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ว่าผม sdyos gamer นะครับ วันนี้ครับก็คอสคือ Spider-man Unlimited หรือเปล่าครับท่านผู้ชม และก็ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ และ เอาเฮ้ย เฮ้ย โหล โอ้ my god วันนี้ก็ นี่นาไม่เสียหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ แป๊บตึงดิยังไม่หิวตอนนี้มึงกินไส้กรอกไปโอเค โอ้ก่อน โอเคนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ ผมเซียนแล้วเนี่ยอุตส่าห์ได้อยู่กับ ได้การ์ดที่ชื่อว่า Spider-Man นะครับผม นี่ นี่ครับเอเจนต์วีดอมชอบไหมเนี่ยเอเจนต์วีดอมเนี่ย เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย
You trying to get hurt?
วันนี้วีนอมนะครับผมเซฟวีนอม
What do you want?
เริ่มกันเลย เกมนี้ต้องผจญภัยใช่ไหม ดูเหมือนว่ายังไงก็ต้องตัว ขังไอเอสโซแบบนั้นของมันจะได้ผลนะ รู้สึกว่ามันได้ตามความพวงเลยทีเดียว ฉันต้องจัดการมัน มันจะ รู้มันโดยซ้อน โอ้ โอเคโอ้ my god วันนี้มันต้องโอ้ยตายเลย ไอเกมนี้มัน ตามบนหัวว่ะ รู้ละแป๊บนึงผมแล้วนอก ผมแล้วนอกมันยังไม่อยู่ โอเค สวัสดีครับอ๋อ ไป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  ไป เอาเฮ้ยสวัสดีฮัลโหล โอ้ย เวลาใช้แอปนี้แล้วมันรู้สึกแหลกๆวะ ผ่านละดีแอปตูดแม่ง ถ้าเกิดผมเล่นอีเวนต์ดูนี่ผมก็เล่นพลาดแน่เลย จับเอง โอ้โห เครื่องบินมาแต่ไกล มาแต่ไกลไกลไกล ไกล ไกล ไกลอ๋อ ช่างเหลือเกิน โอ้ย
Those fools can't stop us.
เกมนี้น่าจะฮิตอยู่หรอก
We knew we were the
เต็มแล้ว สูงสุดเลย อันนี้มันคูณเจ็ดเลยเนี่ยโอ้โห นี่อะไรเนี่ย ได้แล้ววะเฮ้ย กูมีพอดี
Wait till they get a load of me.
ฮัลโหล เฮ้ย นี่หน่วยชิลนี่หว่าเฮียสไปเดอร์แมนกูได้พอดีเลยคนหัว โซกนี้นี่กูไม่ขายทิ้ง สวัสดีครับ เย้เท่ Spider-Man The Ultimate Spider-Man นี่ What is Spider-Man โอ้ อย่าดึง ไอ้มาสี่คนเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ขาแม่งทำมาจากเหล็กเหรอไอ้เจ้ชุดแม่งโคตรไฮเทคอะ
Lift off!
เฟี้ยวเงาะเลยมึง
Boing! Boing!
งานหยาบแล้วไงมึงไปขวา ซ้าย ขวา แล้วก็กระโดด โอ้ my god What the fucking shit Holy shit จู อือ กูยอมใช้ไอโซแปดก็ได้วะ เกี่ยวไปสตาร์ท
Sweet! Go me!
สตาร์ท แอปปี้ลี่บัตเตอร์ฟลาย
Sweet!
แอปปี้ลี่บัตเตอร์ฟลายสตาร์ทอื้อหือเกือบโดนในชิบหาย ชู โช
Amazing!
ไม่ใช่คืออะไร ข่วย ได้แล้ว นี่ Spider-Man
Can't keep me down.
This is the Spider-Man I am the Spider-Man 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 โอ้ โอ้โอ้
Keep it going.
มือไม่ไหวทำไม่ได้นะเนี่ย อุตส่าห์ไปเปิดมิติของมนุษยชาติ Fuck you
Back and better than ever.
Fuck you.
The winner and still champion.
แม่งเล่นทีกูสุดๆ
Go Spidey! Go Spidey!
Time to crack some skulls.
โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาเล่นอีก stage หนึ่งก็แล้วกัน stage นั้นมันทำให้ผมหัวร้อนไปผมจะมาจัดการมัน It is the Spider-Man Miss จะจะไม่ทำนี่ก็เป็นเรื่องสตาร์โลนะวันนี้จะไม่ทำ ทำก็ชนะสิครับ คนดีหรือเปล่า เฮ้ยรอดได้ไง ตายหาแล้ว ต้องให้พี่แฟตทอมสันมาจัดการครับผม พี่แฟตทอมสัน ช่วยนะครับพี่แฟต อ่าพี่แฟต พี่แฟตไม่ช่วยอะไรหรอก ช่วยผมมาตาย พี่แฟตพี่แฟตช่วยผมหน่อยดีๆช่วยดีๆอะไรวะ ผมยังไม่หิวผมเพิ่งกินไส้กรอกไป ขอเวลานอกอื้อ
And we're back.
โอ้จอด โอ้จ้าจอดไปไว้ดี อือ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  กูยอมแพ้แล้วอีแก โอ้ยแป๊บนึงขอเวลานอก แป๊บหนึ่งขอเวลานอก ก่อนได้ไหม ไอ้แก้วขอ โอเคนะครับตอนนี้ผมจะมาเปิดกาชา กาชา เออ แบบมาตรฐานกับ วี ไอ พี วี ไอ พี มีสิทธิ์ได้โซเวียวีนอม แต่อยากได้เอเจวีนอมสุดอากาศนะเอเจวีนอม และไอ้นี่ดับตำนานซิมเบโอวีนอม มีหมูด้วยครับพี่หมูแล้วครับที่ครับสับไปลง ปีเตอร์หมูเกอร์ครับปีเตอร์บูเกอร์ ระดับ วี ไอ พี นี่ช่าง ช่างอะจะร้องไห้ซะเหลือเกิน นี่ครับสไปเดอร์แมน ยู เค ครับแล้วก็สไปเดอร์แมนอวกาศ แล้วก็ประตูวันนี้ครับเพื่อได้สวีวีนอมครับ วี ไอ พี นะครับรับชมฟรี แล้วมันก็ ก็แล้วกัน ผมต้องไปขอพรจากพระเจ้าครับผมต้องการสไปเดอร์แมนนะครับ นี่ครับผมต้องการตัวนี้ The Spider-Man เบนเลยครับ Spider-Man อ๋อ เบนเล่ เบนเล่ ไม่ใช่แล้ว ด้วย เยอะ สวัสดีครับ ไม่ธรรมดา
Got to stop the Sinister Six.
จะได้รับสไปเดอร์สไปเดอร์แมนอ่า อืมสวยขึ้นตรงนี้ ก็ขอบคุณกันแล้วกันสำหรับการติดตามสแตนสไปเดอร์แมน ครับ ครบสักที และขอให้ได้เถอะเบลเล่เบลเล่ เบลเล่ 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 คุณได้รับ ธรรมดา
The Sinister Six will be sorry they ever met me.
คุณได้รับ House of M Spider-Man แล้วมึงจะเอาเว้ยของไม่มาทำไม ไอ้เหี้ยกูนี่หัวร้อนเลยไอ้เหี้ยกัญชานี่ มันชนกูปวดหัวว่ะ อย่าเอาเรื่องเยอะเพื่อน เนี่ยดูนี่ เนี่ยดูเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง ขอตัวพี ไอ พี ครับท่านผู้ชม ผมไปซื้อไม่ได้หรอก ขอบคุณทุกท่านที่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับรายการนี้รายการนี้นะครับผม รายการนี้แต่ไปด้วยความหยาบคาย ก็ไปเก้านาทีแล้ว แต่ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดไลค์และ subscribe นะครับถ้าเกิดยี่สิบ subscribe นั้น ผมนั้นจะอืม ทำอะไรนะ เอาเกมที่ ไก่ห่วงอ๋อ ผมจะทำกดดีไปสักก่อนนะครับผมนะฮะ ผม ต้องลาไปก่อนนะครับและท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่มี subscribe อ่ะผมไม่มีกำลังใจทำต่อนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมติดตามผม ผมก็มีกำลังใจต่อ ท่านผู้ชมจะ ให้ ชอบหรือไม่ชอบก็ไปกดไลค์หรือกดไม่ไลค์ก็ได้ตามใจเจ้า เข้าใจ ผมนี่ ปวดหัวเลยท่านผู้ชมอียา อือหือเกือบละมึง โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย เออคุณพูดอีกครั้งแล้วเนี่ย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับและวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ เออ วงเล็บนี้ เกมนี้จะบอกได้เลยว่าสนุกมาก และ วิจารณ์ได้แค่ว่าให้ห้าดาวไปเลยดาวของผมคือ sdyos gamer